สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างจ่าฝูงชลบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกเตะสนามชลบุรี UTA สเตเดียมเวลา 1 ทุ่มตรง ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นทรูแบงคอกชนะไป 1 นัด และเสมอกันไปได้อีก 2 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของจูบานชลบุรี FC ชนะรวดทั้ง 3 นัด และถลุงประตูคู่แข่งไป 10 ลูกแหมท็อปฟอร์มจริงๆเลยฉลามชล ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของทรูแบงคอกชนะ 1 เสมอ 2 ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้แย่มากมายนัก ความพร้อมก่อนเกมของจูบานชลบุรีจะไม่มีสุขสันต์บุญตา แบ็คขวาดาวรุ่งที่เจ็บยาวและต้องเช็คฟิตสุมุญญาปุริสาย กลางตัวเก่งนอกนั้นพร้อมลงสนามครับ 11 ตัวจริงที่คาดว่าชลบุรีจะส่งลงสนามในระบบ 4-4-2 ประกอบด้วย ประตูวรวุฒิสุกุณา หลัง 4 ตัวจากขวาไปซ้าย ทรงชัยทองฉ่ำ เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว เรนาโตเครส และฉัตรมงคลเรืองรัตนาโรจน์กลาง 4 ตัวมี ชานรงค์พรหมศรีแก้ว สหรัฐปรองสุวรรณ กฤษดากาแมน และอมาดูออตตารา ส่วนหน้าคู่ใช้ ยูพยองซูและดาริโรอัลเวส ส่วนผู้มาเยือนอย่างทรูแบงคอกจะหมดสิทธิ์ใช้งานมามูดดาฮัดดา และเอเวอร์ตันที่ยังเจ็บไม่หาย นอกนั้นพร้อมบุกรังฉลาม 11 ตัวจริงที่คาดว่าทรูแบงคอกจะส่งลงสนามด้วยระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูชายไมเคิลฟอร์เคสการ์ดหลัง 4 ตัวจากขวาไปซ้าย ทริตตองโด มานูเอลทอมเบีย สุพันธ์ทองสงและพีรพัฒน์โนตชัยยา กลางคู่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรปีกซ้ายวันเดหลุย ปีกขวา รุ่งรัตภูมิจันทึก กลางรุก เฮเบอร์ตี้เฟนันเดสหน้าเป่าวิลเลียมโมตา เกมคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เลยทีเดียว เนื่องจากทั้งสองทีมมีเกมรุกที่ดุดันด้วยกันทั้งสอง ฝั่งชลบุรีเป็นทีมพลังหนุ่มที่กำลังฟอร์มเข้าฝักสุดๆ ขับเครื่องด้วยตัวทีมชาติหลายราย ไม่แปลกใจที่เป็นจ่าฝูงไทยลีกในปัจจุบัน ส่วนทรูแบงคอกก็เป็นทีมที่ตัวต่างชาติมีความสามารถเฉพาะตัวดี และอันตรายคอยปั่นป่วนแนวรับคู่แข่ง แต่ด้วยเกมนี้ชลบุรีได้เล่นในบ้าน และทรูแบงคอกก็น่าจะมาเปิดหน้าสู้ทำให้คู่นี้ไม่มีใครยอมใคร เสมอกันไปแบบสนุกสูสี2-2 ครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ